บพวกเรานักแสดงจาก Tia51 ครับผม
เดี๋ยวไปครับผม
ครับ
แนะนำชื่อหน่อยทีละคนชื่ออะไรบ้างคะ
สวัสดีครับเปาจาก Tia51 ครับ
สวัสดีครับ fairryfair ครับผม
สวัสดีครับโชคจาก Tia51 ครับ
สวัสดีครับ NJ ครับ
สวัสดีครับกูจาก Tia51 ครับ
สวัสดีครับแท็กครับ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆวันนี้มาร่วมงานความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนตอนนี้
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางผู้จัดครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ พี่ๆผู้จัด ครับผมแล้วก็คนจัดงาน
ก็สนุกมากครับวันนี้คือแบบ มีอะไรให้ตื่นเต้นทั้งงานเลยใช่แล้วก็ได้รู้ถึง
ใช่
การประโยชน์ของการจัดงานด้วยใช่ครับ
รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแต่ละกิจกรรมที่เขาจัดไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดเนาะ หรือว่าการแข่ง drag queen เลยอะไรเงี้ยครับ
มีแบบว่าธีมไหนว่าสวยติด สนใจอะไรอย่างเงี้ยไหมติดใจแบบธีมไหนของในแฟชั่น ดูเดินขบวนพาเหรด
ถ้าเป็นของเราตอนนี้เป็นธีมคณะตลกครับ
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น ก็ เมื่อกี้ผมก็ได้ดูพี่ๆ drag queen ใช่ครับก็ตอนนี้เขากำลังจะมีแข่งใช่ไหมครับเป็นประกวด ก็น่าติดตามมากครับเราติดตามได้เลย
แล้ววันนี้เราก็แต่งตัวแบบแฟชั่นมาแข่งกับพี่เขาเหมือนกันนะ
นี่
สีสันสดใส
ยังเทียบไม่ติดนะ
สดใส
แบบมีธีมอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะ
เรามีชื่อธีมของเราปะ
สามชาสามชาสาม
ชื่อทีมของเรา
ก็
ชามาเบิด
พยายาม แต่งออกมาให้มันหลากสีมากที่สุดเลยครับ ให้มันเข้ากับเทศกาล Pride นะครับ ที่แบบว่าสีสันสดใสอะไรเงี้ยครับ
เออ
ปกติก็จะเห็นพวกเราในลุคแบบว่าสีขาวสีดำหรือว่าแบบชุดยีนอะไรเงี้ยครับ รอบนี้ก็พยายามแบบว่า
มันเป็นสีสลุง
ไม่
เออ
ใช่
ใช่
สีสลุง
ประมาณนั้นก็ได้
ใส่ตามวัยอะไรอย่างเงี้ยฝากแฟนๆติดตามงานที่จัดขึ้นในวันนี้หน่อยค่ะ
ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันติดตาม งาน Pride Month นะครับ ก็
ใช่
มีหลายกิจกรรมให้มาเข้าร่วมกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในวันที่1
ใช่ มิถุนา
มิถุนายนนี้ก็จะมี
มิถุนายนใช่ก็จะมีขบวนพาเหรด
ที่เขาเดินใช่
พาเลท
ใช่อยากให้ทุกคน
ก็มาร่วมกันได้ครับ
มาร่วมเดินกันนะครับผม
มาเยอะๆครับผม
เจอแน่
ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ เพื่อ call out ให้กับ เหล่าพี่ๆนะครับ
ใช่ครับ
จะเห็นพวกเราได้ไปแบบร่วมขบวนพาเหรดด้วยไหม
ก็ต้องรอติดตามรอติดตามรอติดตาม
นี่ เราติดตามเราติดตาม
เออ มีคิดธีมไว้รออะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้อง
ไม่แน่
แข่งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
อาจจะไม่ไหวครับ
NJ จะแต่งเหรอ
เฮ้ย
NJ แล้ว
ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหว
มาตีถังปลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนุมานใช่ครับ
ฮะ
นิดเดียว
ที่แน่ถ้าสมมติว่ามาจะมีหนุมานละหนึ่งตัวแน่ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
แล้วมีหันมาเลยเราก็มีแบบธีมหนึ่ง
แล้วก็จะมีโกโบริอีกคนหนึ่งครับ
อ่า
คนนี้อีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่
อันนี้ไม่น่าเข้าธีมเท่าไหร่
ตีคู่กันมา เดินจับมือหนุมานมาครับ
ตี
มีเซนิสื่อด้วย
มีเอลมีสื่อด้วย
เริ่มไปลึกละไปไกลละ
ดูธีมแบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
หลากหลายชนชาติ
่
ไม่ก็
เชื้อชาติ
มันอิสระนะพี่
ถูกก็ได้
เออ
คอสเพลย์มาก็ได้
ถามถึงช่วงนี้สักนิดนึงใกล้จะแฟนมิตแล้วเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปถึงไหนแล้ว
ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าซุ่มซ้อมอย่างหนักหนาครับ
เตรียมตัวอย่างหนักหน่วง
ก็เตรียมตัวกันแทบทุกวันเลยครับ
คนเริ่มสนิทกับร่างกายมากขึ้น
ใช่ครับ
ทุกคนก็เริ่มเตรียมโชว์แล้วก็ใช้คำว่าพร้อมแล้วครับก็ใกล้วันที่จะถึงแฟน
ใช่ครับ
เอ้ยค่ะดูเพื่อนด้วยเพื่อนพร้อมหรือยัง
มีตก็ อยากให้เราติดตามพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ๋อครับพร้อมก็ได้ครับพร้อม
จากคนที
พร้อมแล้ว
พร้อม
่ไม่เคยรู้จักกับร่างกายตอนนี้ก็เริ่ม
ตอนนี้เริ่มเต้นได้แล้ว
ไม่รู้จักเหมือนเดิม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักมากกว่าเดิม
ครับก็เรียกว่าทำความรู้จักกำลัง
ไม่ก็ ใช่ครับ
ทำความรู้จัก
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแฟนมีตแล้วกัน เพราะว่า รู้สึกว่า มันก็เป็นงานที่แบบว่า พวกเราก็ช่วยกันเพื่อทำให้มีงานนี้เกิดขึ้นมาเนาะ
ใช่
พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นส่วนสำคัญจริงๆที่ทำให้เกิดแฟนมีตขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนมาร่วม เรียกว่าไง celebrate ไปกับพวกเรานะครับ
ใช่ร่วมเป็นความทรงจำสุดท้ายของ
ถูกก็ฝากด้วยครับก็งานนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆครับผม
ในเรื่อง Love Sick นี้
ซ้อมมา
ทุ่มเทใจกันสุดๆเลย
เกือบ2 เดือน
นี่
สนิท
ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังแน่นอน
ใช่ โอ้โห
พูดขนาดนี้
จะมีแบบว่าธีมเราจะมีแบบว่าโชว์ที่แบบว่า ผาดโผนอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ย
โผนผาดโผน
เอ็ เอ็นอ่ะเอ็นจีตีลังกาป่ะ
มีมีอยู่
มีเหรอ
มีมีอยู่มีมี
มีไหม spoil ได้ป่ะ
เฮ้ยมาจากไหนละ
มี
มีครับมีผมบอกเลยว่า
อ่า เดี๋ยวแฟนเป็นคนทำครับแน่นอนใช่ไหม
ต้องจับตาดูให้ดีครับมีหลายโชว์แบบว่าเรียกว่าครบทุกรสแล้วกันครับ ไม่ว่าจะเสิร์ฟความหวานความสนุกความมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้อง
อืม
เรียกได้ว่าแบบว่าถ้ามาแฟนมีตของพวกเราก็ได้รับครบทุกรสชาติแน่นอนครับผม
มีจะมีซีนเสียน้ำตาด้วยเปล่า
ใช่
อุ้ย
มีโอ้ย
มี
มี
เฮ้ย
แน่
แน่นอนครับ
ไม่แน่เหมือนกัน
ใช่ครับเขาจะ ไม่เอาไม่เลย
มีแบบ spoil ได้ไหมว่าโชว์ของใครที่แบบว่าน่ากลัวที่สุด
น่า
นี่เลย
พี่โชค
กลัวพี่
อุ้ย
ดีกว่า
หวาดเสียวที่สุด
นี่
พี่โชคร้องเพลงบนชิงช้าสวรรค์
มี ไม่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อ
ยกชิงช้าสวรรค์มาเลย
ใช่
มีนี่ไง
อ่านี่
เพราะว่างานนี้มันธีมสวนสนุกไงครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มีโชว์ของ
เฮ้ย
พี่ชายผมคนหนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
โอเค
ธีมเป็นบ้านผีสิงนะครับคิดว่า
มีความหลอน
เป็น
เฮ้ย
โชว์ความหล่อ
มุมใหม่ๆที่เราจะได้เห็น
เออ
ถูก
นี่
มีแบบโชว์เอ็นเจขี่ม้าหมุนบนเวทีมั้ย
เฮ้ย
ไม่มีครับ
มันเบาไปเนี่ย
MJ
มันเบาไป
ข้างหลังนะชู่แล้วครับไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วแฟนมิตไม่ได้แล้ว
<laughs>
spoil แค่นี้ เหมือนที่พี่กิตบอกครับมีดอเด็กครับผมแฟนมิตมีดอเด็ก
เฮ้ย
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 Friday
อะไร
Playground First Fan Meet
มีดอเด็กครับจำไว้มีดอเด็กเป็นส่วน
2025
ตอนเด็ก
สำคัญเลย
มันจะเกี่ยวอะไรกับใครอะไรยังไง
มีดอเด็กครับพูดได้แค่นี้เลย
เป็นลุง ได้
มีเด็กๆเยอะ
ได้
มีดอเด็กครับ
มีเด็กใหม่
ไปเรื่อยแล้วเราไปเรื่อยแล้ว
เด็กที่เป็นเกสหรือว่ายังไง
ดูน
ต้องรอติดตามชมครับผม
คืออะไรวะ
ถ้าอยากรู้ก็ตอนนี้ยังมีบัตรขายอยู่นะครับผมแล้วมาเจอกันวันที่
10 พฤษภาคมนี้ครับ
10 ครับผมพฤษภาคมนี้นะครับ
ครับมีดอเด็กแน่นอน
ที่ไหนนะคะ
ยูเนียนฮอลยูเนียนฮอลครับผม
ที่อยู่ในหออยู่ในหอ
นี่จำคลิปแม่นเลยเรา
นี่ท่องโบชัวมาเป๊ะเชียว
ก็มี live streaming ที่ Chicken Melon ครับผมสำหรับใคร
ใช่
โอ้
ที่พลาดบัตรในดูคอนเสิร์ตไปก็สามารถไปดู
สำหรับพี่ๆที่ไม่สามารถมาได้
อะไร
ได้ที่ Chicken Melon
แต่บัตรเหลือนะครับบัตรเหลือ ยังตอนนี้ยังซื้อได้
ซื้อได้อยู่
ถามถึงเทียนมิวสิกนิดนึง
โอ้
โอ้เฮ้ย
มีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์
มีสุดหล่อไปแล้วคนหนึ่งครับ
อ่าสวยๆ
ไปแล้วคนหนึ่งเปิดตัวไปแล้ว
ใช่เขาเห็นเขาขึ้นจอที่
สยาม
สยาม
โอเคครับผมว่า
อ๋อโอเค
ไอ้เพดานสวยครับวันนี้
แล้ว
ฟ้
มันจะมีแบบคิวคนต่อไปอะไรอย่างนี้ไหม
มี
โอ้
าโล่งครับฟ้าโล่งวันนี้ฟ้าโล่ง
อยาก spoil ได้ไหมคิวคนต่อไปว่าคนไหน
ฟ้าโล่งครับวันนี้ฟ้าโล่ง
ถ้าคนไหนอ่านแล้วมันจะนำ ไม่มี ที่คนดูคนลุก
ติดตามผ่านทาง Official ของ Tia Music อยู่ครับที่เพิ่งปล่อยไป
ใช่ครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีรูป spoil เล็กๆน้อยๆออกมาอีกแน่นอน
เฮ้ย โอ้ my god
จะมีแบบสายแรปเปอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ย
มีนักร้องสายแรปเปอร์
ใช่ครับ
สายร็อก
ใครครับ
หรืออาจจะลูกทุ่ง
ร็อกแดน
ใช่
ลูกทุ่งเลย
มีไหมมีไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ช่วยด้วย
อันนี้ต้องรอติดตามที่เที
ต้องรอติดตาม
ช่วยด้วย
ยมิวสิกนะครับ
เจเจ็ดเจเจ็ด
อ่ะพี่ว่ามีคนหนึ่งอะต้องเป็นสายแรปแน่นอน
เฮ้ย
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 ร็อกแรป
เมาแน่เลย
ต้องมา
เบาแน่นอน
ใครครับเนี่ย
เราจะมาลำของให้เธอ
เอาเลย เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่แน่ฮะอาจจะมีลูกทุ่งด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดไปก่อน
พูดไปเรื่อยเลยอันเนี้ย
จองแล้วเปล่า จองคิวแล้วเปล่าเป็นสายลูกทุ่ง
รู้เหรอ
สามท่าอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่เป็นครับไม่เป็น
สอง
ครับผมก็รอติดตามชมกันดีกว่าครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวมี ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆผ่านทางช่องเทียของพวกเราหรือว่าคอนเทนต์ในช่องเทียมิวสิกครับผม ที่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมี เรียกว่าไงอะเพื่อนๆนักแสดงหลายๆคนที่แบบว่าอยู่ในค่ายเราได้ มาโชว์ความสามารถพิเศษในมุมที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ใช่ครับ
ฉันเต้นโขด
ช่วงนี้โปรเจกต์มันไปถึงไหนแล้วคะทำแบบซุ่มซ้อม เราแบบว่า
หนักหน่วงครับหนักหน่วงบอกได้เลยว่า
ต้องมีเซอร์ไพรส์
ซ้อมเต้นกันวันเว้นวันเลยช่วงนี้
เฮ้ย
แสดงว่าต้องมีสาย T-pop แล้ว
ซ้อมเต้นเฉยๆผมอาจจะอยากรำลิเกก็ได้พี่ <laughs> ผมอาจจะเดินมาเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะอย่างนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
เมื่อไหร่ที่จะได้เห็น เราซ้อมเต้นแล้วพี่เมื่อไหร่ที่จะได้เห็น
ก็เจอกันครับวันที่10ครับผม
มันมี
fan meet ครับ Friday Playground First Fan Meet ครับบัตรกดได้
ไม่มีเนาะมีสาย T-pop เนาะ
ที่
ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่แน่ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ผมคือผมรู้แค่โชว์ตัวเองเลยอันนี้สารภาพเลยเพราะตอนคนอื่นซ้อมผมหลับ
เออ
เราก็ไปโชว์หลับบนเวที
เอาไม่หมายถึงแบบตอนคนอื่นซ้อมครับ
จะทำถึงซีรีส์ที่
โชว์พิเศษ
อัปเดตไปนิดนึงสองเรื่องเป็นยังไงบ้างเราความคืบหน้าไปถึงไหน
ต้องรอเลยไหม
ฟ้าสวยอีกแล้วนะครับวันนี้
ชื่ออะไรอ่ะ
ก็ต้องรอทาง official
อ๋อก็ต้องรอทาง Official ประกาศครับก็ เรียกว่าไงเป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามชมแน่นอนครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเรียกว่าไงอ่ะการประกาศทาง Official ออกมาว่า จะเป็นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็อาจจะได้เห็นคู่ใหม่ๆหรือว่าอะไรอย่างที่พี่ ต้อมได้พูดไปครับผม
จะมีแบบคู่ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังพูดไม่ได้เดี๋ยว Official ประกาศครับเดี๋ยว Official ประกาศ
เรียกบอกไม่ได้ รอติดตาม สามารถรอติดตามได้ในอนาคตเลย
เอ้ยห้องดำรอแล้วมั้งเนี่ยวันนี้
เงย
ไปวันนี้แหละ
โดนแล้วโดนหลายดอกแล้วค่ะมี
เอ๊ะ
ถามถึงแฟนมีตของ เอ็นเจนิดนึงที่ไป กัมพูชามา
ก็
ไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆชาวกัมพูชามากๆครับที่แบบว่าให้การต้อนรับอย่างดีแบบเรียกว่าไงอ่ะไปรับถึงสนามบินอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ เรียกว่าไงมาเข้าร่วม รับชมการแสดงโชว์จากพวกผม3คนแบบว่า เยอะมากเลยก็ไม่คิดว่าจะมีแบบว่าพี่ๆน้องๆขนาดนั้นเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่รู้ว่าจะมีคนไปไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ค่อนเป็นต่างถิ่นเนาะ แต่พอเห็นปุ๊บพี่ๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากบอกเลยว่าแบบไม่ว่าจะเป็นรักศาสตร์จีบอยู่รู้ยังมุมไกลๆขอแค่เป็นอะไรเงี้ยครับพี่ๆเขาร้องได้ดูเพลงเลย
เห็นมีแบบเอาเพลงร้องเพลงเขมรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันยากไหมตอนที่เราซ้อมที่จะไปร้อง
ก็เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์โชว์ดีกว่าครับเพราะว่าคิดว่าแบบในเมื่อเราไปบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ยผมก็อยากจะ เรียกว่าไงนำเสนอความเป็น กัมพูชาให้กับคนกัมพูชาได้เห็นว่าแบบพวกเราใส่ใจพวกพี่ๆเขาเหมือนกันโดยการแบบพยายามนำเพลงก็อาจจะมีผิดถูกบ้างเพราะว่า ได้ซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เข้าห้องอัดเลย
มาเก่งนะซ้อมมานิดนึงแล้วมีแบบคำศัพท์มาแบบสอนเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมได้คำศัพท์แปลกใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
ป้องสลานอ้นครับแปลว่ารักนะครับ
นี่อะไรนะ
ป้องสลานอ้น
ป้องสละออน
มองสลันโต้
ฮะ
เอ้ยไม่ได้แล้วได้ทีเดียว เดี๋ยวมันผิด ขอโทษนะครับแต่ผมว่าถูกผมจำได้
นะ
ไม่มีอะไร ไม่ก็ป้องสลานอ้นนั่นแหละครับแปลว่าฉันรักแปลว่ารักนะครับ
โอ้ย
บอกใครครับ
เออบอกใครอ่ะ
พูดไปเรื่อยๆฟ้าสวยวันเนี้ย
ก็จริงฮะ
ฟ้าอะไรนะโอเคฝากแฟน ตามแฟนที่แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่จะมีเร็วๆนี้
ครับผมก็อยากฝาก แฟนๆนะครับติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น
มี Sia Music ครับแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่กำลังจะ on มาให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนครับผมก็ฝากติดตามทางแฟนเพจ Official ของทาง Tia51 Sia Music แล้วก็ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผม
ใช่ครับ
เอาฝั่งนู้นฝากนิดนึง
มีอะไรจะฝากไหมครับสองคน
ครับก็ใครที่สนใจอยากจะมา fan meet นะครับ ก็สามารถกดบัตรมาได้เลยนะครับทาง The Concert ส่วนใครที่มาดูไม่ได้ก็สามารถดูเป็น live streaming ได้นะครับ ทาง Ticketmelon ครับผม
ก็สามารถมาดูกันได้เยอะๆนะครับชวนพี่ชวนน้องชวนป้าชวนหลานมันมาให้หมดเลยนะครับ ถือว่าพวกเราตั้งใจกันมาก
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนงาน fan meet วันที่10วันนี้
เฮ้ย
รอลุ้นว่าทุกคนจะเตรียมอะไรไว้ให้ทุกคนดูเลยครับ
เตรียม
ก่อน
อาจจะต้องเตรียมทิชชู่เข้าไปนะครับ
อยากจะบอกว่าถ้าทุกคนคิดว่างาน Final EP คุ้มแล้วอ่ะงานนี้คุ้มกว่าแน่นอน
อ่ะงั้นปิดจบโดยน้องโชคของแบบยิ่งใหญ่
ขอแบบลูกคอ30
ร้องโชว์ร้องเพลงโชว์เลยมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เจอกันแฟนมีตครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ